ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกยานยนต์ตอนนี้ นั่นก็คือ Mitsubishi GC 50 รุ่นปี 2025 รถ crossover สุดล้ำแห่งอนาคตที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบขับเคลื่อนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เริ่มจากภายนอกตัวรถมีหน้าตาที่โดดเด่นดุดันด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวเฉียบที่รับกับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว กระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ถูกปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ผสมผสานความหรูหรากับความแกร่งได้อย่างลงตัว เส้นสายของตัวรถคมชัดบึกบึนพร้อมซุ้มล้อที่ดูแข็งแรงและล้ออลลอยขนาด 21 นิ้วที่เสริมความมั่นใจและพลังให้กับตัวรถอย่างชัดเจน ใต้ฝากระโปรง Mitsubishi ได้ใส่ขุมพลังใหม่ล่าสุดแบบ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 335 แรงม้าทั้งยังประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำอีกด้วย รถคันนี้สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไกลถึง 65 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับในเมือง และเมื่อจำเป็นระบบไฮบริดก็จะเข้ามาช่วยอย่างราบรื่น ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกราวกับอยู่ในรถยนต์แห่งโลกอนาคต ด้วยแผงหน้าปัดแบบพาโนรามาที่รวมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ที่ปรับแต่งได้ และจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay วัสดุภายในใช้แบบยั่งยืนเช่นผ้ารีไซเคิลและหนังวีแกนที่ให้สัมผัสนุ่มนวล สะท้อนถึงความใส่ใจสิ่งแวดล้อมของ Mitsubishi ที่ไม่ละเลยเรื่องความหรูหราเบาะนั่งให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและสบาย มีไฟ Ambient Light และคอนโซลกลางลอยตัวที่เสริมอารมณ์ล้ำยุค เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุด เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน